แม่ก็ได้นะ
ค่ะ
ในฐานะคุณแม่สาย เข้าวัดบ่อย
ใช่
ชอบมีวงการสงฆ์
ร้อนระอุมากแม่
ข่าว
ในฐานะที่เราก็เป็นพระพุทธศาสนาคนนึงเนาะ รู้สึกหดหู่จังเลย ตอนนี้กลายเป็นเหมือนคนระแวงอ่ะเวลาตอนเช้าเวลาเราขับรถออกจากบ้าน
เมเจอร์รีวิวให้เก้า
แล้วเจอพระที่มาบิณฑบาตเราก็จะจอดรถแล้วก็ใส่บาตร ตรงนี้คุณระแวงไปหมดแล้วว่าท่านเป็นพระปลอมมาได้ใช่ไหมหรือไม่ใช่กลายเป็นแบบกังขา
แสดงว่าข่าวมันส่งผลกับ
ส่งผลขนาดเราก็แยกแยะออกว่า เจอพระดีก็มีมาก พระแบบนี้ก็มีเยอะ ที่มีให้เราเห็นเราก็พยายามคิดในสิ่งนี้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีพระที่สึกไปเราก็เคยกราบอยู่แล้วเราคิดซะว่าเรากราบท่าน เราก็สบายใจแค่นั้นถ้าเรารู้ว่าเป็นอย่างนั้นเราก็คงไม่กล้าเข้าใกล้แต่เก่งมากเลยนะเขาเก่งมากพอเก่งมาก
ตอนที่เห็นข่าว ของ ไปแบบ
รู้สึกแย่มากเอาจริงตอนเห็นข่าวเนี่ยเรารู้สึกแย่มากเราก็จะคิดอย่างเดียวเลยว่า ผู้หญิงแบบนี้มันมีจริงๆนะ มันแล้วที่ได้ยินมานะ ไม่ได้มีคนเดียวนะแบบนี้เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆจะมีมาเรื่อยๆแล้วก็ พระที่ระดับขั้นสูงแบบนี้ก็ไม่ได้มีแค่นี้ก็จะมีมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพวกเราก็ใช้วิจารณญาณหรือเลือกต้องเลือกทำบุญกันแหละตอนนี้สำหรับแม่นะคงต้องเลือกแล้วคงไม่ทำอะไรที่ชั่วมันเหมือนคนอกหัก เวลาเราไปแล้วเราโอ้ตายแล้ว เราตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าจะกราบพระที่ไหน รูปไหนไม่รู้สึกว่ามันสนิท แต่เราก็พอรู้ว่าองค์นี้เราเห็นมาตลอดท่านก็ อยู่ในมุตตาสารภาพของท่านอยู่ในศีลธรรมของท่านที่กราบท่านมีอยู่สองสามองค์แล้วก็
แต่ทั้งหมดทั้งมวลแม่ก็ไม่ได้ทำให้เราหมดศรัทธาในเรื่อง
จริงๆอ่ะ พระพุทธศาสนาของเรา ศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้เสื่อม คนที่ไปอาศัยผ้าเหลืองเนี่ย มันทำให้เสื่อม คนเสื่อมเราคิดว่าเรากราบถูกแล้วเราก็สบายใจ บุญอยู่ที่เราบาปอยู่ที่เราต้องพูดอย่างนี้ถ้าเราไม่คิดแบบนี้มันก็ไม่มีความสุข ไม่มีความสุขในการทำบุญเลยแล้วไม่ตั้งใจว่า โบสถ์ที่บ้านแม่ที่แม่สร้างไว้แล้วก็กล่าวไว้2 ปีแม่ จะถวายโบสถ์แล้วคือแล้วเพราะแม่สร้างมา12 ปีแล้ว คงจะต้องยืดไปแล้วเพราะว่าการที่จะกู้การศรัทธาจากประชาชน คนชาวบ้านที่เขามาร่วมทำบุญเนี่ยการที่จะทำบุญสักร้อยตอนนี้เขาต้องคิดเยอะขนาดเราเป็นคนแยกแยะออกอะเรายัง หดหู่เรายังคิดเยอะเลยอะ
อย่างที่แม่บอกว่า
มีโดยเฉพาะที่พูดเขาพูดอะไรในจังหวัดที่แม่อยู่ พอองค์โน้นสึกเอ้า รูปนี้ไปแล้วรูปนั้นนครสวรรค์ค่ะ เราก็คิดว่านครสวรรค์ค่ะแต่เราดูข่าวทุกวันติดตามทุกวัน ก็มี แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้
แม่คะมัน
ก็เลยนะแม่เนาะ
ที่ออกมาอะไรเงี้ยคือมันเกี่ยวกับจังหวัดบ้านเกิดแม่ด้วยจังหวัดอะไร
ทำไม
แม่เคยแบบเจอเขาไหมคะเคยครั้งนึงไหม
รู้สึกจะเคยอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ แต่แม่ก็ได้ยินมาพอสมควร ได้ยินเราก็เฉยๆเพราะว่าเราไม่ได้สนิทไงเราเคยไปถ่ายรายการอยู่ครั้งนึงแล้วก็ไปกราบ แล้วเราก็ได้ยินเสียงเข้าหูมาแล้วก็รู้สึกกังขา ต้องใช้คำนี้เนาะกังขาก็รู้เลยว่าเรากราบแล้วเรารู้สึกยังไง
นะครับ
แต่ว่าเรานะเรารู้สึกเอง
นี่
แปลว่าจริงๆแม่เองเลือกเนี้ยมา
พอสมควรไล่มาเลยแม่ก็ได้ยินเพราะว่าแม่เป็นคนทำบุญไง
ค่ะ
พอเราคนทำบุญแล้วเนี่ยคนที่ทำบุญลึกๆอ่ะคนที่เขาทำบุญจริงๆอ่ะแม่ เขาก็จะคุยแต่เรื่อง
ทำไมมันมีอะไร
เราก็โหนแต่เราก็ยังไม่ แค่เก็บไว้ในด้านหลังความรู้สึกของเรา
ค่ะ
มันไม่ได้มาอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
มันก็ยังไม่มีอะไรแต่พอคุยออกมาก็โอ้โห
ตอนที่รู้อะ และ เจอ หน้า ความรู้สึกเป็นยังไง
คงไม่ได้เจอแล้ว คงไม่ได้เจอแล้วล่ะ เจอแม่ก็คงหนีให้ไกลแม่ว่าหลีกให้ไกลดีกว่าถ้าเจอแบบนี้เราอย่าเข้าใกล้ อย่างครั้งนั้นที่วัดไร่ขิง แม่ของขึ้นไปงานของลูกทุ่ง
นะ
ก็จะต้องไปอยู่ที่นั่น แล้ว ท่านก็กราบแม่ก็กราบคนก็มาแชร์กันเต็มไปหมดอะไรยังไงอะไรตอนนั้นยังไม่รู้ เรากราบท่านเลย ถ้าเรารู้เราก็คงไม่กราบถูกไหมล่ะ เราก็เนี่ยทุกวันนี้คนยังแชร์กันอยู่เลยอ่ะในตอในเพจในอะไรเยอะแยะมากมายเราก็แม่ก็ไม่ลบนะ แม่ก็ไม่ลบคลิปอันนั้นนะ เพราะว่าพอ ข่าวแม่ของนี้ไปประมาณ10วันมั้ง ว่าเรื่องแดง เลยทุกคนก็แชร์ด่าบ้างอะไรบ้างบางคนก็ดูดีนิดนึงว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงบางทีกระแสของคนโซเชียลเนี่ยอยากฝากไว้นะสนุกปากคนพวกนี้ถ้าใครได้เปิดแผง
อ่า
เอาเลยใส่กันไปสนุกสนานสนุกปากอันเนี้ยไม่ดีเลย เห็น คนอื่นเขาพูดไอ้นี่ก็เอาความใส่ใจของตัวเอง ไม่ดีหรอกมันเป็นกรรมเล็กกรรมน้อยจริงๆคุณกรรมของเราค่ะ
คือหมายถึงว่าอยากให้แม่ฮายฝากข้อคิดนิดนึงกับนักเลงโซเชียลทุกวันนี้พอยิ่งมีโซเชียลทุกคนยิ่งรอมี่ข่าวใดๆขึ้นมาเร็วขึ้นแม่
ใช ใช่ โซเชียลเนี่ยสำคัญที่สุดแต่พวกเราก็คนที่อยู่หน้าโซเชียลคนที่มีชื่อเสียงคนที่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะลูกที่ คนสาธารณะหรือพวกเป็นอินฟูทั้งหลายก็ต้องเจอข่าวแบบนี้ พวกเรา คิดว่าเอาชีวิตมาอยู่ในโซเชียลแล้วเราก็ต้องเข้าใจกันทุกคน แล้วคนที่เข้ามาสนุกปากหรือว่ามาโอ้โหกระหน่ำกับคนอื่นระวังนะไปลองจะเจอต่อเจอของจริงอ่ะ มันจะแย่เพราะกฎหมายเขามีอยู่แล้วใช่ไหมกฎหมายพรบคอมเนี่ย
พรบคอมพิวเตอร์
อันตรายที่สุดแล้วจะเสียเงินโดยไม่ใช่เหตุเก็บสตังค์ในกระเป๋ากินข้าวดีกว่าบางคนเนี่ย ไม่ได้มีตังค์หรอกนะไม่มีตัวตนหรอกนะเห็นก็พูดกันมันปากกันโอ้โหสนุกสนานไม่ดีเลยไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องมีจุดยืนของตัวเองเห็นเขาพูดกันว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราแค่ฟังก็พอ
แม่มันกระทบงานคนลูกทุ่งไหมเพราะว่าอย่างงานวัดบางวัดไม่จัดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระทบแน่ ต้องกระทบแน่ๆในฐานะที่แม่ ไม่ได้ เดินสายแบบนี้แล้วของแม่ส่วนใหญ่เป็นงานอีเวนต์ เป็นงานอีเวนต์ที่สินค้าเขาติดต่อมาแล้วเราก็เล่นตามงานอีเวนต์ต่างๆงานวัดนี่แทบจะนับนิ้วได้เลย แม่ว่าเจอแน่ลิเกเอ่ยลูกทุ่งเอ่ยลิเกโดนใช่ไหมลูก
ลิเกโดนแล้วค่ะ ลิเกโดนแล้วค่ะ
ลิเกโดนลูกทุ่งโดนหรือมหรสพต่างๆหรืองานเนี่ยงาน5
ลูกโดนแล้วค่ะโดนแล้ว มหรสพในวัด
วัน 7 วัน 10 วันงานวัดจะเจอแน่นอน ก็เข้าใจได้เข้าใจได้มันต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีกว่าจะควบคุมไปได้ดีกว่า
เรื่องนี้หมดศรัทธาสำหรับแม่เลยไหมครับสำหรับศาสนาหมดศรัทธาเลยไหมครับ
หมดศรัทธายังไงบ้างคะ
แม่น่ะหมดศรัทธาในตัวคน ในตัวบุคคลแต่แม่ไม่ได้หมดศรัทธาในพระพุทธศาสนา แม่ยังบำรุงพุทธศาสนาอยู่แม่ก็ยังยืนยันอยู่ว่าแม่ก็จะเป็นคนทำบุญ แล้วก็ไหว้พระธรรมเราคิดว่าเราไหว้พระธรรมเราไม่ได้ไหว้ตัวบุคคลที่มาอาศัยพระเหลืองเข้ามาหากินถ้าใครรู้แบบนี้ออกมาเถอะอย่าไปแบบว่าคือใครทำยังไงได้อย่างนั้นเอาดีกว่าไม่ช้าก็เร็วเพราะฉะนั้นต้องรู้ตัวเองนะ
คนที่เหลืออยู่ก็อยาก
ใช่ที่เหลือ แม่ตัดสินใครไม่ได้หรอกแต่คนที่เขาทำอะไรอยู่
นี่แหละครับ
รู้ตัวแล้วก็เอาเหอะออกมาดีกว่าถ้าจะคิดแบบนั้นอย่าไปอยู่ให้มันลบหลู่เลย ออกมาทำมาหากินคุณจะมีเมียสักกี่คนคุณจะไปมีอะไรสัก เนาะ จะมีผู้หญิงมีลูกมีเต้าออกมาเถอะใช้ชีวิตจากเราเนี่ยสนุกจะตายไม่ต้องมีศีลมาครอบงำตั้ง227ข้อเนาะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ <laughs>
หวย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 